และนี่คือภายในบ้านนะคะ ที่เราเข้ามาแล้วว้าวมากๆ ไม่ได้เรียกว่าบ้านแล้วค่ะพี่แพรว
ขอเรียกว่าคฤหาสน์หรือพระราชวังดีกว่าค่ะ พื้นที่โดยรอบนะคะอยู่ที่
ค่ะ
สองร้อยสิบห้า ตารางวาค่ะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ย
ค่ะ
แปดร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ
เรียกได้ว่าครึ่งไร่เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใหญ่จริงๆ ใครที่แบบมองหาบ้านที่เรียกว่าอยู่ครบทุกรุ่นทุกเจนหลายเจน
ใช่ทุกเจน
และส่งต่อให้กับอนาคตเนี่ย บ้านหลังนี้เพียงพอแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วจากการตกแต่งนะคะ อย่างที่จิ๊บบอกไปว่า Palazzo เนี่ยมันมีความหมายแบบ
อืม
เขาเรียกพระราชวังคฤหาสน์นะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ดีไซน์สวยมาก จุดแรกที่เข้ามาแน่นอนเปิดเข้ามาปึ้ง
อืม อาสิ่งแรกที่เห็นเลย
โอ้โห
Chandelier เรียงรายกันไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดเหมือนจุด
ค่ะ ฟอยเย่
Foyer ของบ้าน
ใช่ค่ะ ที่เราจะต้อนรับแขกที่เข้ามาในบ้านรวมถึงผู้ที่อยู่ในบ้านก็รู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วหูถึงบ้านแล้วเป็นพื้นที่ที่แบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อ เขาเรียกแสดงความสมฐานะของเรา
ค่ะ
แน่นอนว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอในส่วนของนี่เลย เป็นห้อง เป็น hidden ไหม
ตัวนี้เป็น Hidden สำหรับห้องรับแขกค่ะ เป็นห้องรับแขกที่
ค่ะ
หนึ่งใช่ค่ะ
ห้องนี้ค่ะ การตกแต่งโห ไม่เคยเห็นที่ไหนแต่งละเอียดขนาดนี้เหมือนกันนะ คือทุกตารางนิ้ว
คือทุก ตารางนิ้วเลย ใช่ค่ะ
ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ มีการใส่ดีไซน์เข้าไป ซึ่งสถาปัตยกรรมแล้วก็ดีไซน์เป็นแบบไหนคะพี่แพรว
ค่ะ เอ่อ ที่นี่นะคะจะใช้สถาปัตยกรรม Beaux-Arts ค่ะ ก็คือจะเป็นในยุคของกรีก
ค่ะ
โรมัน แล้วก็เรเนซองส์ของฝรั่งเศสค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นถึงความคิ้ว
อือหือ
ความโค้ง curve บัวต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากพาขึ้นชั้นสอง ก็จะมีห้องที่รับรองคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม ค่ะสำหรับห้องผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณชั้น หนึ่ง นะคะ เข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีเตียงนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเตียง King Size นะคะ ก็คือสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ รอบๆจะเห็นว่ามีหน้าต่าง มีช่องแสงนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เผื่อว่าผู้สูงอายุอยากจะรับอากาศนะคะ ดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ห้องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นแบบ Universal Design นะคะ ก็คือตั้งแต่พื้นมาเลยค่ะ จะไม่มีตัวเขิบขึ้นมานะคะ มีราวกั้น ราวจับให้นะคะ ตั้งแต่ตรงตัวสุขภัณฑ์ไปจนถึงโซนอาบน้ำเลย
เดินเชื่อมมาจากตรงนี้นะคะ จะเป็นโถงทางเดินที่ไปสู่ เขาเรียกว่าหัวใจของบ้านเลย ก็คือโซน living area ที่สำคัญคือการตกแต่งเนี่ย พอมันใส่สถาปัตยกรรมนะคะ เข้าไปนะคะเนี่ยมันทำให้พื้นที่ตรงนี้คือมัน วิจิตรอะ ใช้คำนี้คงไม่ได้เวอร์เกินไปนะ
ใช่
มันสวยจริงๆค่ะทุกคน นี่คือเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งอันนี้จัด setting เป็นโซฟาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมไปยังพื้นที่ dining area ระหว่างสองทางนี้ค่ะ ด้วยความที่บ้าน Palazzo เนี่ยถูกออกแบบให้เป็นบ้านหน้ากว้างมากๆนะคะ เลยทำให้ตั้งแต่ห้องที่เป็นห้องรับแขกห้องแรกห้องนอนเองเขาจะมีพื้นที่มุมส่วนตัวทั้งเป็นสวนนะคะ ส่วนตัวแล้วก็มีช่องแสงที่ได้รับแสงธรรมชาติ อย่างตรงนี้เองเนี่ยก็ได้ทั้งพื้นที่สวนหน้าบ้าน สวนข้างหลังบ้าน หรือใครจะใส่สระว่ายน้ำเข้าไปเนาะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือในการที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำ
ได้
แล้วตรงนี้มัน connect กันไปหมดเลย ทำให้เราอยู่ในบ้านเองเนี่ยทำให้ดูโอ่โถงมากๆค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะ โอ้โห มันสูงมากค่ะทุกคนประมาณ
ที่นี่สูง เจ็ดจุดห้า เมตรสำหรับตัวโถงสูงตรงนี้ค่ะ
ค่ะสูงมาก แล้วคือพอมันสูง แล้วก็ทำดีไซน์เป็นโค้งใช่ไหม แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าการประดับประดาต่างๆไป
ค่ะ
มันทำให้ตรงนี้มันไม่เหมือนบ้านแล้วอะ คฤหาสน์จริงๆ
ถัดมาตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนของไอแลนด์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นครัวฝรั่งนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นครัวไทย
ตกแต่งมาในสไตล์ที่เขาเรียกว่า โอ้โห สวยมากๆ แล้วก็มีแบบที่เก็บของด้วยค่ะ
ใช่ห้องเก็บของค่ะ และนี่อีกหนึ่งประตูนะคะที่เข้ามาจากทางจอดรถนะคะ ซึ่งตัว Digital Door Lock ที่ทางโครงการเขาให้มานะคะ ซึ่งเขาจะสแกนเส้นเลือดดำบนฝ่ามือของเรานะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆนะคะ ถัดมาจากทางเข้านะคะที่เข้ามาจากที่จอดรถแล้วนะคะ ก็จะเจอกับห้องที่ผู้หญิงใฝ่ฝันเลยนะคะ ก็คือห้องเก็บรองเท้านะคะ อยากให้เข้ามาดูดีไซน์ของตู้นะคะ ก็คือจะใช้ความ antique นะคะ แม้แต่มือจับตู้นะคะ คือสวยงามมากๆ
เป็นยังไงบ้างคะ อิ่มเอมกับความวิจิตรการตาของชั้นหนึ่งไปแล้ว บอกเลยว่าชั้นสองก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ค่ะ ขอพาชมห้องนอนห้องแรกนะคะ บนชั้นสองกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จัดพื้นที่ไว้ได้ดีมากเลยนะคะ เตียงนอนสามารถวางได้ถึง king size นะคะ และมีตัวระเบียงนะคะ ยาวเลยนะคะ พื้นถึงฝ้าของชั้นสองจะสูงอยู่ที่ สามจุดสาม เมตรนะคะ ทำให้ห้องโล่งโปร่งสบาย
นี่เราไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่มาดูห้องนอนของราชวงศ์ แต่เป็นโครงการ The Palazzo นะคะ กรุงเทพกรีฑา ดูการตกแต่งสิคะ สวยมากทุกคน แล้วก็กระจกบานกว้างนะคะ ทำให้รับแสงได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เชื่อมต่อมาตรงนี้ค่ะ คือโซนของ Walk-in Closet ค่ะ Walk-in Closet เนี่ยเขาทำออกมาได้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เชื่อมต่อไปที่ห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำของที่นี่เองก็มีอ่างอาบน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงนะคะ ส่วนของห้องรับแขกห้องที่สามนะคะ หรือว่าเป็นห้องทำงานห้องอ่านหนังสือก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ปกครองจะให้คุณครูนะคะ มาสอนพิเศษก็สามารถที่จะทำได้เลย หรือจะเป็นพื้นที่ดูหนังนะคะ ของคนในครอบครัวนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ
พื้นที่เยอะมากๆ ยังไม่หมดนะพี่แพรว ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่จิ๊บมองว่าเขาจัดตกแต่งได้สวยมากๆ
อืม
อย่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุมอะไรดี มุมอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
มุมจิบชาหรือใครจะใส่เปียโน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็บรรเลงจากด้านชั้นสองนะคะ ลงไปชั้นหนึ่งก็สามารถทำได้
อืม และมาถึงห้องนอนที่สามนะคะ บนชั้นสองนั่นเองนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก่อนก็คือตัวของ walk-in closet นะคะ ข้อดีของการที่พื้นถึงฝ้าสูง ส สามจุดสาม เมตรทำให้ built-in walk-in closet แล้วก็เก็บของได้จนสุดฝ้าแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นโซนพักผ่อนค่ะสำหรับตัวของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่เตียง king size ได้เหมือนเดิมนะคะ
และนี่เป็นห้องนอนที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากจะมีนะคะ ไม่ใช่แค่ขนาดใหญ่ค่ะ แต่การออกแบบและสถาปัตยกรรมที่เขาใส่ในนี้ค่ะ สวยมาก ๆ ค่ะทุกคน รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานเขาไม่ได้ดูแค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่ดูเรื่องของความสะดวกสบายและไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยด้วย ห้องนี้ขนาดใหญ่มากค่ะ สามารถมีพื้นที่ที่เป็น living ส่วนตัวนะคะ เผื่อคุณผู้ชายเนี่ยอยากจะนั่งดูหนังนะคะ หรืออยากจะนั่งทำงานสามารถทำตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีส่วนของที่นอนนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเราสามารถทำเป็น partition กั้นเป็นอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อความเป็น private มากยิ่งขึ้น และห้องที่คุณผู้หญิงต้องชอบมาก ๆ ของห้องนี้นะคะ คือห้องแต่งตัวเป็น walk-in closet ที่ใหญ่มากค่ะ แล้วสวยหรูหรามากนะคะ เหมือนมีร้านเครื่องเพชรอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะอันนี้ก็คือโชว์จิวเวลรี่ใครมี นาฬิกา Patek Philippe Rolex Richard Mille คือสามารถมาวางโชว์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีมุมแต่งหน้านะคะ แล้วก็เชื่อมไปที่ห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่นี่ให้มาขนาดใหญ่มากนะคะ มีทั้งอ่างล้างหน้าที่เป็น His and Her นะคะ อ่างอาบน้ำค่ะ แล้วก็มีรวมถึง shower นะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์แยกกันใช้งานเนี่ยอย่างชัดเจนเลย และโครงการ The Palazzo กรุงเทพกรีฑานะคะ ไม่ได้สวยแค่ตัวบ้านเท่านั้นค่ะ ยังมีคลับเฮาส์ที่อลังการสมฐานะคนอยู่อาศัยที่นี่มากๆนะคะ รวมถึงน้ำพุตรงกลางคือสวยสุดๆไปเลยค่ะ เหมือนเรามาเที่ยวในยุโรปเลยนะคะ
แล้วอย่างตัวโครงการ The Palazzo กรุงเทพกรีฑานี้นะคะ มีแค่ ยี่สิบสาม หลังเท่านั้นก็จะได้ความเป็น private มาก
โห Exclusive มาก
ๆ เลยนะคะทำเลกรุงเทพกรีฑานี้นะคะ
ค่ะ
บ้านไซส์ใหญ่นะคะ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรหายากมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีน้อยในตลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากโครงการของ เอ พี แล้วนะคะ อสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บ Wealthiness Estate ยังมีดีลพิเศษบ้านหรูนะคะ จากหลายแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็น แสนสิริ เอส ซี Asset Asset White เอ
ค่ะ
ไฟว์ นะคะ หรืออีกหลายแบรนด์นะคะ เราดีลตรงกับโครงการ ใครอยากลงทะเบียนมาดูโครงการรับสิทธิพิเศษต่างๆ แบบ Exclusive มากๆ ก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ซื้อสังหาโทรหาสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ